พระเอกดังลูกหนึ่งขอโทษที่เคยหลงผิด ตอนนี้ตาสว่างแล้ว พระเอกชื่อดัง ณัฏฐ์ เทพหัสดิน ณ อยุธยา เป็นอีกหนึ่งคนที่ทนไม่ไหว ลุกขึ้นมาส่งเสียงเรียกร้อง วิพากษ์วิจารณ์การทำงานของรัฐบาลอย่างต่อเนื่อง ล่าสุด หนุ่มณัฏฐ์ได้เผยข่าวสุดเศร้า สูญเสียคนที่รักจากโควิด-19 พร้อมขอโทษประชาชนที่ครั้งหนึ่งเคยออกมาเคลื่อนไหว เป่านกหวีด จนทำให้ประเทศลงเหวมาถึงวันนี้ โดยระบุว่าเมื่อคืนก่อนนอนได้รับข่าวร้ายว่าเพื่อนรักสมัยมัธยมได้จากไปอย่างสงบ เพราะอาการแทรกซ้อนจากโควิด-19 หลังจากพยายามต่อสู้กับความตายมากว่า 2 อาทิตย์ ผมช็อกและเสียใจมาก เพราะโอเพิ่งมาเยี่ยมครอบครัวเราหลังจากออกโรงพยาบาลได้ไม่ถึงอาทิตย์ โดยที่ไม่รู้เลยว่าครั้งนั้นจะเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้เจอกันขอให้ดวงวิญญาณของโอไปสู่สุคติและภพภูมิที่ดี และขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งกับพ่อแม่พี่น้องและครอบครัวของโอด้วยครับ เราจะเก็บความทรงจำดีๆไว้ตลอดไป และขอให้รู้ว่าเพื่อนๆทุกคนรู้ว่าโอพยายามสู้ถึงที่สุดแล้ว ไม่ต้องห่วงอะไรนะเพื่อน พวกเราไม่มีทางลืมแกแน่นอน ฝากถึงคนไทยด้วยกันทุกคนนะครับ เข้าใจว่าทุกคนโกรธแค้น อัดอั้นตันใจ และต้องสูญเสียคนที่รัก และอะไรหลายๆอย่างในชีวิตไป แต่อย่าทะเลาะกันเองเลยครับ มันมีคนได้ผลประโยชน์จากการแตกแยกกันของคนในประเทศ ผมยอมรับว่าเป็นคนหนึ่งที่เคยหลงผิด แต่ตอนนี้ตาสว่างแล้ว ถ้าผมรู้อนาคตว่ามันจะล้มเหลวได้ขนาดนี้ ก็คงไม่เลือกสนับสนุนแต่แรกหรอกครับทุกคนก็คงต้องเคยเลือกผิด มองผิดกันทั้งนั้น แต่ตอนนี้เราต้องปรองดองกัน และหันหน้าเห็นใจ และช่วยเหลือกันเองดีกว่า สุดท้ายนี้ขอเป็นกำลังใจให้กับทีมแพทย์พยาบาล และบุคลากรทางการแพทย์ทั่วประเทศ รวมถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมด ที่ต่อสู้อย่างหนัก เพื่อรักษาชีวิตคนไทยให้ได้มากที่สุด พวกคุณคือฮีโร่ที่แท้จริง ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยกันนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจาก teenee.com